นี้นะคะ ขออนุญาตอ่านคอมเมนต์เลยนะคะทำไมผิวสวยจังคะ หุ่นห้งมากคุณนาทำยังไงให้หุ่นดีคะอืมขอเคล็ดลับ ขอตลอดค่ะงงทำไมไม่ไปหาเองบ้างไม่เข้าใจ นี่ค่ะ เจลลี่มิกนะคะคุณนาขออนุญาต อันนี้นะคะเจลลี่มิกนะคะ ก็ลดสารพิษในร่างกายนะคะ แล้วก็ช่วยลดน้ำหนักด้วยผิวใสออร่าด้วยได้ทั้งสองอย่างเลยทุกคน แล้วก็คือราคาดีงามมากด้วยนะ เออ จะบอกให้ ไปหาซื้อกันได้เด้อ สั่งกับฉันก็ได้ ฉันก็มี อ่าต่อ ผิวออร่ามากบอกเคล็ดลับได้ไหมคะ พวกแกคือฉันจะบอกว่าฉันไม่มีเคล็ดลับอะไรเลย เข้าคลินิกค่ะธีรพรคลินิกอะรู้จักไหมคะ เชื่อไหมหน้าสวยๆเนี่ยเสกได้ที่ธีรพรคลินิกค่ะ เพราะธีรพรคลินิกคือสถาบันศัลยกรรมตกแต่งใบหน้า ที่ตอบโจทย์ทุกความต้องการของด้านการศัลยกรรมแบบครบวงจร โดยมีคุณหมอชลธิศที่มีประสบการณ์ยาวนานกว่า สี่สิบ ปี เพราะฉะนั้นทุกคนมั่นใจได้เลยค่ะ ว่าธีรพรคลินิกปลอดภัยแน่นอน ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับผมกรรมการท่านไหนสอบถามเพิ่มเติมไหมครับ อ่าไม่มีนะครับ